คนพิการนะคะ แต่ไม่ใช่วันที่1วันที่2วันที่3วันที่4 055 231อีกมาเลยนะคะ กดมาที่112นะคะ ก็หรือว่าถ้าเกิดสายไม่ว่างนะคะ ก็ต่อมาอีกหมายเลขหนึ่งก็คือ319นะคะ บาง
คน ครั้งนี้ก็จะเป็นการมอบเบี้ยยังชีพสำหรับคนพิการ ซึ่งเป็นหน้าที่ที่องค์กรปกครองถิ่นทำมาตลอดนะคะ เรามีการร้องเรียนว่ามาขึ้นทะเบียนแล้วตั้ง2 ปียังไม่ได้ปีนี้เนี่ย ได้หมดเลยนะที่มาขึ้นทะเบียนเดิมเนี่ยได้หมดเลยนะคะได้หมดเลย แต่ก็ยังมีพี่น้องของเราอีกมาอีกมาอีกไม่รู้ไปอยู่ไหนมาเนาะมาอีกตอนนี้มาอีก10 คนเอามาอีก10 คนแล้วเขาทำอะไรแจกเราต้องมารองบประมาณปีหน้า ถ้าปีนี้ในเดือนกันยายนเนี่ยงบประมาณสิ้นปีงบประมาณ นะคะก็เอาที่ค้างเก่าค้างอะไรตอนนี้หมดทุกคนละที่สำรวจมาในเขตเทศบาลของเราประชาชนนอกจากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วนะคะคนพิการนะคะอสม. แล้วก็พี่น้องที่เป็นเอสเราก็ไปดูแลด้วย เราดูแลด้วยนะคะทางลงชุมชนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีของแจกให้ เพราะฉะนั้นบ้านตัวเองเนี่ยดูแลความสะอาดเนาะอย่าให้มันเป็นแหล่งมูลหนูฉี่โรคฉี่หนูนี่ก็เห็นไหมทั้งเจ็บทั้งตายไปแยะนะคะดูแลสุขภาพของตัวเองแล้วก็ขอให้มีอายุยืนยาวทุกๆคนสวัสดี
กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามค่ะ